เดิน
โอเค
สาวๆมาเดินออกกำลังกายกันโอ้โหวิวหลักล้านจริงๆแถวนี้ หมู่บ้านอะไรนะพี่ยา
วกเบอร์
ฮมมาเดะฮมมาเดะ ฮมมาเดะ
โอ้ไม่เด้โอ้ไม่เด้
เบิ้งชุดมาเดินออกกำลังกายสาว เมืองนี้ด้วยเนี่ยสวยงามบ่ค่ะ ปุ่น บ่ธรรมดาได้นี่ อุณหภูมิกี่องศาไม่รู้ขอให้สวยไว้ก่อน 16 องศาค่ะ
ถ้าไม่ลมไม่หนาวนะ
ใช่พอลมมาแล้วมันหนาว
ต้นนี้สวยต้นเบียก
โอ้มันเป็นย้วยๆเนาะ
ชอบมากเลยเวลาลมมานี่มันจะพลิ้ว
ดู
มันเหมือนใบโพบ้านเราต้นไทรบ้านเราอ่ะ
อันนี้ก็สวนแอปเปิล ส่วนอันนี้ก็มาดามภูธรนอร์เวย์ ใครๆก็เรียกมาดามมาดามมาเรียกมาดามเฉยไม่สมชื่อมันไม่สมฐานะต้องเรียกมาดามภูธรต้องเติมคำว่าภูธรลงไปด้วย <laughs> มันถึงสมฐานะหน่อยอย่ามาเรียกค่อยมาดามนะ
สมฐานะ
ค่อยถ้าจะเรียกค่อยค่อยจะมีความสุขมากต้องเรียกค่อยมาดามภูธร <laughs> เพราะว่าเรียกค่อยมาดามไม่สมฐานะค่อยถ้ามาดามภูธรแล้วสมฐานะมาก
15 องศา
นี่สาวๆมาเดินออกกำลังกาย พาเดินออกกำลังกายชมวิวทะเล วิวหลักล้านค่ะพี่น้องแถวนี้ แล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะเป็นสวนแอปเปิลข้าเจ้าอันปลูกแอปเปิลเพื่อที่จะผลิตไวน์ผลิตน้ำผลไม้ขาย นี่ ได้ชิมแล้วน้ำผลไม้ตรงนี้ อร่อย
ดอกไม้ป่าก็สวย ดอกหญ้า ดอกหญ้าข้างทาง ดูต้นนี้เขาเรียกอะไร